แต่พอพ่อเราเดินออกไปได้ไม่นาน จู่ๆมันก็มีเสียงลมพัดกรรโชกมาวูบใหญ่ กิ่งไม้เสียดสีกับหลังคาดังมาเป็นระยะระยะ เราก็คิดในใจว่าอีกประเดี๋ยวฝนคงจะตก พอลมสงบไปได้สักพัก มันก็มีเสียงแปลกๆเกิดขึ้น มันเป็นเหมือนเสียงเท้าคนเดินอยู่หลังห้องพักที่เรานอนอยู่กับแม่ เสียงเดินนั้นมันวนไปวนมา พอเราหันไปหาแม่ ก็เห็นว่าแม่นอนหลับไปแล้ว เราก็เลยนอนหงาย มองขึ้นไปบนหลังคาทำตาปริบๆ แต่แล้วมันก็มีเสียงขูดผนังด้านหลังห้อง ใกล้ๆกับบริเวณที่เรานอนอยู่ เสียงขูดนั้นมันดังมาจากข้างบนลงล่าง มันดังอยู่หลายครั้ง จนเราต้องปลุกแม่ เพราะเราเริ่มกลัวและสงสัยขึ้นมาแล้วล่ะ พอแม่ตื่นขึ้นมาท่านก็บอกว่า นอนๆไปเถอะ เสียงอะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องไปสนใจ ตอนนั้นเราก็กลัว จนผล็อยหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ พอเช้าวันรุ่งขึ้น เราได้เดินไปดูที่หลังห้อง ว่ามันจะมีรอยอะไรไหม แต่เมื่อเดินดูจนทั่วแล้ว เราก็ไม่เห็นว่ามันจะมีรอยอะไร แล้วเสียงขูดที่ได้ยินเมื่อคืนนี้ล่ะ มันคืออะไรกันแน่